แก อะไรอีก รอบนี้มายืมตังค์จะบล็อกจริงๆด้วย ไม่ใช่ คืองี้ฉันก็อยากจะลงทุนอยู่นะ แต่ตอนนี้ตลาดผันผวนจนไม่กล้าลงทุนเลยอะแต่จะแช่เงินเอาไว้ในบัญชีออมทรัพย์เฉยๆ ดอกเบี้ยก็น้อยน้อยทำไงดีอะ Easy มากค่ะเพื่อน ถ้ายังไม่พร้อมลงทุนแต่ก็ไม่อยากแช่เงินเอาไว้ในออมทรัพย์ ก็ลองโยกเงินมาไว้ในกองทุนรวมตลาดเงินดูก่อนสิ แล้วงี้ถ้าเกิดฉันอยากจะใช้เงินขึ้นมาล่ะ ไม่มีปัญหาเลยเพื่อน เพราะกองทุนรวมตลาดเงินเนี่ยมีสภาพคล่องใกล้เคียงกับออมทรัพย์มากๆเลย สมมติว่าเพื่อนถอนเงินวันนี้ พรุ่งนี้เงินก็เข้าบัญชีแล้ว และที่สำคัญอัตราผลตอบแทนยังสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากอีกด้วยนะ โดยเฉลี่ย 1 ปีเนี่ยก็ประมาณ 1 กว่าๆและยังเหมาะสำหรับการพักเงินระยะสั้นก่อนที่จะนำเงินไปลงทุนอีกด้วย ก็ฟังดูโอเคเลยนะ ว่าแต่มันจะมีความเสี่ยงไหมเนี่ย การลงทุนทุกชนิดมีความเสี่ยงหมดจ้ะ อยู่ที่ว่าจะเสี่ยงสูงหรือว่าเสี่ยงต่ำ อย่างกองทุนรวมตลาดเงินเนี่ยก็เสี่ยงต่ำสุดๆเลยนะ เมื่อเทียบกับการลงทุนชนิดอื่นๆ แล้วมีการลงทุนแบบไหนบ้างอะที่ให้ผลตอบแทนแบบสูงๆแต่ความเสี่ยงต่ำๆอะ มีจ้า เล่นหวยไง แต่ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งครั้งเดียวเลยนะ